สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Love the Wrong
Love the wrong นี่
อุ๊ย
เอ
Love the wrong
อ
ไม่ได้เจอสาวสวย
เห็นไหม
นาน
มานาน
ใช
มาก
มากน้องแอร์
่
น่ารักเหมือนเดิม
สวัสดีนะลูก
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณพ่อ
ครับ น่ารักเหมือนเดิม
สวยน่ารักเหมือนเดิมเลย แล้วเพิ่มความแซ่บด้วย
อ่า
ไอ้
ก็แซ่บตามแม่ เอ
แต่แม่
เออ
อ
แพ้เพราะว่าลูกสดซิงกว่าแม่
เออจริงกับแม่
แม่มีผัวแล้ว
แม่เหมือนเดิม เอาจริงๆนะถามแอร์นะเพราะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผัวบังคับ
ก็ดีมันต้องมัน
บังคับนางบังคับ
ไปออกกำลังกาย
ก็ต้องแบบ
ใช
ครับ
เอ่อ
นางออกกำลังกาย
อ่า
แต่หุ่นแบบเปี้ยเปี้ยเปี้ยเป๊ะเป๊ะอย่างนี้เลยนะ หนูเห็น
นางชอบ
อ่ะก็ต้องชอบอะไรตึงๆไหมพ่อ
อืม
ใช่เนาะ
ชอบตึง แต่ก่อนหย่อนคล้อยนางก็ลากไปเลยลากเข้าฟิตเนส
ก็ก็ก็เลยต้องไปด้วย
ต้องไปด้วยกันแล้วก็ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อืมหนู หนูไม่กระดุกกระดิกเลยแม่
หนูไม่กระดุกกระดิกอะไรหนูชุดว่าย
คือ
หนูงานเยอะสิ
น้ำหนูโอ๊ยตลอด
คือหนูทำงานอย่างเดียวก็คือถ้าสมมติว่า
ไล่มาไล่มาก่อนว่ามีงานอะไรบ้างของหนูที่ตอนนี้มีอยู่
จริงๆ ตอนนี้มีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ
อ่า
ก็กำลังใกล้ละใกล้ปิดกล้องละ
อืม อืม
สักทีนะคะ แล้วก็
<laughs> แสดงว่านานแล้ว
มีรายการหนูก็เป็นพิธีกรเยอะเหมือนกัน
รายการ ประมาณแปดสิบ รายการคุณผู้ชม <laughs> เยอะมาก
เวอร์แม่ประมาณห้าห้ารายการประมาณห้าหกรายการ
เยอะนะเลิศมาก
ได้อีก
ได้อีก
แล้วก็แล้วก็มาทำธุรกิจไงนอกนั้นก็คือ
ได้เหรอหนู
อ๋อ
จะเป็นธุรกิจแล้ว
ร้านดอกไม
ร้านดอกไม
้
อ่าใช้
กับ
่
สวยเลย
ลูกโป่ง Flower by Air ค่ะ ก็คือชื่อเดียวกันไปเลย
เออ
จริงๆ มี Balloon by Air ด้วยแต่ว่าจำ password ไม่ได้
อ่า
แม่เราก็เลยอ้าว
<laughs> ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ขาย Flower by Air แต่ขายลูกโป่งด้วยอ่าแล้วก็มีร้านทำเล็บหนูเนี่ย
อ่า อันนี้ที่ไหน
อ่า
เล่าสิ
Pink Area ค่ะ
นานหรือยังคะ เปิดนานยังอันนี้
ประมาณสามปีแล้วแม่ใช
อ่า ไปอุดหนุน่ไปใช้บริการได้เลย
รีบไป ใกล้ปิดแล้ว
อ่า
<laughs> อย่ามาปิด
เปิดมาสามแต่เร็วๆนี้ใกล้ปิดแล้วโอโควิดวุ่นวายมาก
ยังยังยังไม่ปิด โอ้โห
เปิดคือหนูอะมีเปิดมาสามปี แต่ว่ามี renovate ไปรอบหนึ่งเปิด
อ๋อ
อืม
มาแบบพอแบบปิดใช่ไหม renovate เปิดปุ๊บโควิดรอบแรก
เออ เอา
อ๋อ
อ่ะกำลังจะดีกระดิ
อ่าโควิดรอบสอง
โควิดรอบสองก็มีผลกระทบ
ก็โดนกระทบ
ใช่ แล้วก็มีร้านชุดว่ายน้ำไง
อ่าอันนี้แซ่บ
Beauty and the Beach
โอ้
ต้อง
เออ
โอ้เยอะนะ
ส่งให้แม่แล้วล่ะต้องว้าวอย่างงี้
ส่งสิ
เออ
ว้าวเลยเอาแซ่บๆมาเลยเปรี้ยวใส่เลย
ใช่ แล้วก็มีอีก จริงๆก็มีร้านกระเป๋า brandy dot bkk ค่ะ
นี่ไงทำธุรกิจเยอะมาก
โอ้เออเยอะมาก
เฮ้ย
เลยอะ
นะ
มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้พี่จอมทัพดีกว่า
อะไรอะมีอะไรอะ อะไร
หนูทำพวกแบบว่าของเล่นลิขสิทธิ์อะ
อุ้ย
คุเดตามะคิตตี้บาร์บี้
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดเรมอน
ที่หนูเออเออที่
อ่ะ
เออเออเออของเออ
หนูเคยเล่าให้แม่ฟัง
ใช่ อันนี้เดี๋ยวต้องเอามาให้พี่จอมทัพละเออใช่
ต้องเอามาให้จอมทัพจอมทัพชอบ
อันนั้นคือธุรกิจของหนู
อืมเยอะมาก
ก็ทำธุรกิจตั้งแต่เด็กไงเขา
ใช่
เออ
ชอบเขาชอบทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก
ชอบ
นะ
ชอบ
ทุกวันนี้ยังดูเด็กอยู่นะ
ยังเด็กอยู่
พี่พี่ยังมองพี่ยังมองแอร์เป็นเด็กอยู่เสมอ
<laughs>
สตรอเบอรี่ชีสเค้กไง
เลยอ่ะเออเออยังรู้สึกว่า
ใช่
เออ
เป็นเด็กตลอดเลยอ่ะ
คืออาจจะติดภาพ Strawberry Cheesecake ด้วยพี่เอแต่ว่าจริงๆแอร์ทำธุรกิจตั้งแต่แอร์แบบ
อืม เด็กเลยเออ
เด็กคือเด็กตั้งแต่แบบพอ Strawberry Cheesecake ก็เริ่มเปิดร้านชิล เริ่มทำนู่นเริ่มทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
รู้สึกว่าถ้าจะเจ๊งก็คือให้มันเรียนรู้เจ๊งไปเลย
ขยัน
ตั้งแต่
อืม
เออ
ตอนเด็กๆอ่ะ ตั้งแต่มีกำลังอ่ะที่จะแบบ
เก่งเนาะ เออ
เออ
เอออะถ้าเจ๊งอ่ะปิดตัวเราจะได้ไม่เศร้ามากอะไรอย่างเงี้ย
ล้มยังลุกได้อ่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยชอบอันไหนเยอะสุดครับ
ดอกไม้ไหม
เออดอกไม้นะ
ดอกไม
เออดอกไม้ก็ดูอินกับเขา
เห้มาะกับน้องเหมาะกับน้องหวาน
แปด
อ่ะ
หวาน
ปีแล้วอะ
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันเริ่มอยู่ตัวอะไรเงี้ยพี่แอร์แต่ถามว่ามันร้านมันหวือหวาไหมหนูก็บอกว่าคือมันอยู่ได้เรื่อยๆด้วยตัวของเขาเองละเออพอหนูไปโฟกัสอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยร้านดอกไม้หนูบางทีหนูก็เอ้ยลืมโปรโมท
อืม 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 อืม
อ๋อ
จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว
<laughs>
ฉันลืมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้าง
เออ เออ
อ๋อ
มันเป็นเทศกาลเนี่ย
ใช
นะ
ดอกไม้อ่ะ
่พี่หยอดนึกออกป่ะแต่ว่ามันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูทำด้วยความสุขกับพี่เอมันก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ได้ไปแบบคาดคั้นคาดหวังอะไรกับเขาเยอะแต่ว่ามันอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วมีลูกค้าประจำของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อันนี้คือธุรกิจของนางแต่นอกจากนั้นแล้วดูแลใส่ใจตัวเองด้วยอาหารการกินอะไรบ้างปกติแล้ว
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่เลือกกินกินไม่เยอะแต่กินดี
โอ้ อ๋
อืม
คือ
อ
ไม่รู้ว่ากินดีหรือเปล่านะคือแต่แอร์รู้สึกว่า
เออ อาทิเช่น
คือหนูจะเป็นคนไม่ชอบกินแบบมันอยู่แล้วคือเบคอนน่ะหนูกินได้แต่หนูเอามันออกหมดเลย
โอ
อ๋อ
้
ไม่ชอบ
กินแต่ส่วน
เออ
มัน
ล่าง
อันนี้เขาไม่ชอบไงเออ
เออ คือเป็น feel หมูกรอบชอบกินแต่เอามันออก
อ่ะ เอ้าหมูกรอบมันต้องมีมันลูก
อ๋อ
แม่ไม่ชอบมันแบบเลี่ยนๆอ่ะมันรู้สึกแบบ
เอ้า
อ๋อ
อืม
เออเออมัน
หยี
อืมอืม
มันมันเลี่ยนอ่ะอ่ะเออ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 
เออมันเลี่ยนอ่ะ อย่างชีสอย่างพิซซ่าหนูจะบอกว่าหนูเพิ่งไปแบบตรวจเลือดมานะพี่เอ
อืม เป็นไง
หนูแพ้พวกแบบนมอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ผลิตภัณฑ์จากนมวัวทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลี่ยงได้หนูก็จะพยายามเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ และอาการเป็นไงลูก
อ่ะเพิ่งเราเราเพิ่งรู้เหรอครับ
เพิ่งรู้ค่ะเพิ่งไปตรวจเลือดมา
แล้ว แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
คือถามว่ามันมีอาการแพ้อะไรไหมคือหนูจะผื่นขึ้น
อ๋
อืม
ผดขึ้นหน้าอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่หาสาเหตุไม่เจอพอตรวจเลือดปุ๊บอ่ะสิ่งที่ชอบกินไข่ขาวอย่างเงี้ย
อ เออ
อืม
ก็แพ้
เอ้า
ตรวจเลือดแล้วแพ้จริงพี่เอมันเป็นอะไรที่เราชอบกินแป้งสาลีที่อยู่ในพิซซ่าสปาเกตตี้ทั้งหมดแพ้กินได้ไหมคือกินได้แต่แบบในปริมาณที่มันน้อยอะไรอย่างเงี้ย
แพ้ อ๋อ
น้องเลยรูปร่างอย่างนี้ไง
เออเขาก็เลยดู
โอ้ยช่วงนี้ก็เลย
ตัวเล็กกระทัดรัด
ดี
ช่วงนี้ก็เลยดูมีแต่คนทักว่าแบบผอมลง
ดีผอมเลย
ผอม
แต่แบบ
ซิกแพค
แม่ถึงขนาดกับแบบหลายๆคนทักหนูว่าคลั่งผอมเหรอ
เออ
หนูเฮ้ยไม่ไม่ได้คลั่งผอม
เออแต่ว่ามัน
อืม นะด้วยความที่เราทานเลือกทานดีกว่า
เราเรากินดีอ่ะ
ใช่
เออ
เออ
แต่ถามว่าหนูชอบตัวเองในในใน
เลือกทาน
ในโหมดนี้ไหม
หุ่นแบบนี้ใช่
ใช่
เพราะหนูก็รู้สึกว่าร่างกายหนูแข็งแรงคนทักจนหนูไปตรวจนี่แหละไอ้ตรวจลงตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนนี่คือแบบเอาคุณหมอคะหนูผิดปกติอะไรไหมคะเป็นโรคขาดสารอาหารอะไรไหมคะคุณหมออุ้ยพอตรวจ
เออ
ไม่
มาปุ๊บปกติแอร์
เออ
อืม
แต่ถ้าอยากอ้วนเดี๋ยวหมอจะให้ยาแบบบำรุงเอาไหมบอกอุ้ยไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินเองอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างงี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ วันนี้เราก็เลยทำอาหารที่แบบว่าดีมีประโยชน์ให้กับลูก
อ่าอุ้ย
ด้วยการที่เป็นแบบ สลัดผลไม้เนาะ
อ่า ง่ายๆคือง่าย
ง่าย
ชอบมากเลยอะมะยงชิดเนาะตอนเนี้ย
ๆมะยงชีส
ๆใช่
เป็นหน้า
หวานเลยแหละ
หวานหวาน
ใช่
ลูก
อ่าหวานหวานอมเปรี้ยว
อุ้ย
ด
อ
นิดๆอ่
ี
่า
า
แต่เราจะปอกเปลือกไหมปอกดีกว่านะ
แม่ต้องปอกไหมมะยงชิดกินทั้งเปลือกได้เหรอ
ปอก
คือจริงๆ
ไม่ได้
กินน้ำเปลือกได้
แล้วถ้าพี่ทานนะพี่กินทั้งเปลือก
เหรอ
กินน้ำเปลือกได้
พี่เป็นลูกชาวสวนพี่กัดเปลือกเลย
เหรอ
ใช่
กรอบ
เหรอ
นางกัดเปลือก
อ่า
แต่หนูว่าเฉยๆยังไงก็ได้เลย
แต่พี่อ๋องก็ต้องปอก
แต่แต่แม่ไม่ไม่กินเปลือก
พี่อ๋องก็บอกใช่ไหม
พี่อ๋องก็ต้องปอก
ปอกปอกเปลือก
โอเค
แล้วมีเวลาทำกับข้าวให้ตัวเองกินบ้างไหมอะ
ไม่ทำเอาจริงๆป่ะไม่ทำก็คือสั่งอย่างเดียว
เออเลิศน่ะ
แม่หนูเหนื่อย
เออ
หนูขี้เกียจล้างจานแม่จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบหนูอยู่คอนโด
อ๋อ
เออเออ
แล้วถ้าสมมติว่าทำก็คือเรื่องใหญ่มากก็คือถ้าสมมติว่าหนูสั่งมากินทุกวันนี้หนูยังแทบจะไม่นี่เลยพี่เอ
แทบจะไม่ล้าง
คือเวลา ไม่ล้างก็คือเขามาเป็นกล่องยังไงหนูก็กินกล่องอย่างนั้นไม่ต้องใส่จาน
ไปกล่อง โอ้โหเหมือน
กินช้อนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่เลยสะดวก
ใช่ ขี้เกียจแล้วอะ
เออ ขี้เกียจแล้ว
จริงๆมันเหนื่อยอะ ไม่มีกิจกรรมใดๆเซิร์ฟสเก็ตอะไรก็คือไม่
ไม่เล่นไม่ไม่เขาฮิตกันมากเลยนะ
ไม่เล่น ไม่ ไม่กระดุกกระดิก
นี่ก็ไม่เล่นนี่ไม่เอากลัวกลัวหน้าฟาดแล้วต้อง
อืม
เออจริงจริงแม
ทำใหม่ ต้องมูให่ม่เลยแม่ไม่เอาเลย
แม่
อะไรไม่มีแล้วของแม่
หนู และหนูรู้สึกว่าหนู balance ไม่ดีอะ
โอ้อันนี้ก็ balance ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อใช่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 
แต่หนูอะชอบกีฬาแบบเจ็ตสกี
อ่าอ่าอ่าเห็นหนูเห็นหนูเล่นอยู่
อะไรอย่างเงี้ย เออชอบกีฬาทางน้ำแบบ feel extreme แต่หนูปีนเขาอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าได้พลังหนูเยอะลืมไปเลยเนาะว่าเวลาลุกปุ๊บมันต้องแบบ
ชอบแนวนั้นนะ
เนาะให้มันกรอบครับ
อืม อะไรสิบห้าคุณพี่
สิบห้านาทีแล้ว
อ๋อเอาสิบห้านาทีแล้ว ไอะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่ง
อะไรล่ะเอ้า
พักเลยเหรอ
พักกันแป๊บหนึ่งเขา
ได้สิ
อะไร
บอกเขาบอกให้พักแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋อโอเค
เขาบอกให้พักแล้ว
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
ครับ
พักก็พักอ่ะพักก็พัก
ได้เลยเหรอ
ได้
ได้
อ่ะพักค่ะ
เลยครับพักสักครู่ครับน่า
อ่ะพัก พักก็พักอ่ะ
ง่ายๆ
เลิศชอบ